แต่ถ้าแบบมีแบบแน่นอนแน่ๆว่าเกมนั้นจะถึง turn เก้า turn สิบนะโอ้โห สุดยอดแห่งความแบบบ้าบอเลย
เลียดร
แบ็คแคนยอน
ี พบกับ
กลายเป็นแบ็คแคนยอนแทนใช่ไหมเนี่ย
กลืนกินวิญญาณเจ้า
โอเค
ค้อนของข้าลุกไหม้ด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์
ผมไม่เอาแบรนด์ดีกว่า เอาอาคาเพนอ่ะมันเหนือกว่าแบรนด์อยู่แล้วโอเคโอเคโอเค
ได้ จัดการให้เลย
โอ้ยอย่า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 
รู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่
สู้แง่แง่แต่ถ้าเราเร็วก็น่าเกลียดเหมือนกันนะเอาแล้วเพนเก่งอ่ะห้าสามห้านี่ก็ใช้ได้นะ trade แง่ trade มาร์กมา อย่างเงี้ยอย่าหวังมันจะ trade นะถ้ามันเล่นอย่างเงี้ย คนเดิมด้วยเหรออันนี้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นะไม่รู้
ได้ไปว่ายน้ำกับปลาแน่
โอ้น่าเสียดาย
โอเค เรามีสามสี่ไว้รอ trade เขาอยู่ อืมดี ดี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  นี่มีอีกอ่ะ โอเค แลนะ
ความเจ็บปวดกระซิบกับข้า
เข้าใจไหม
เล่นพลาดเราต้องจั่วก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต่างกันหรอก
โอ้น่าเสียดาย
สามห้านี่ก็โอเคเหมือนกันนะเด็กนี้ไม่มีทอนอ่ะแย่ตรงนี้แหละเจอซูก็อ้วกอยู่
จงช่วยเหลือเหล่านักรบราตรี
อืม ตัวนี้เก่งเท่าไหร่หกสี่ หกสี่ใช้ได้นะ ไปหกสี่ จั่วก่อน
จงเจ็บปวด
จงเป็นพวกเรา
จงเจ็บปวดจงเป็นพวกเรา
ไม่งั้นจะ
ซื้อหรือขายล่ะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มที่จะ go face บ้างแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เขาต้อง buff อย่างน้อยอะประมาณอ่าเล่นที่สามตัวเพื่อที่จะทำให้พลังโจมตีของบาดัมเป็นสี่ผมจะได้ trade ทีเดียวไม่ตาย แต่ใบสามใบนั้นมีสิทธิ์อยู่ไหม ดูก่อนว่าเขาจะ life tap ดูว่าจะเจออะไร life tap ออกมาเป็น โอเคไม่เป็นไร แน่ กลายเป็น trade อะคาไลเพนให้ผมจั่วการ์ดฟรีสองใบเฉย แล้วจั่วสามใบด้วยซ้ำเพราะว่า minion ตายเจ้านี้ให้ความสามารถครับ อยากจะบอกว่า thank you teacher <laughs> เอ๊ะทำไมวะ
มีความลับรอให้เรารู้อะไรไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ ใคร ตายอีกแล้ว
Thank you teacher เทรดทำไมไม่รู้นะ แต่ถ้าเขาเขาคิดว่าเทรดแล้วดีก็คงดีนั่นแหละ อายาอะไรอะ
ออกไปสู้ซะเจ้าสวะ
แพ้กับเจ้าสวะนี่เอง ไม่ตีด้วย อ่าฮะ ไป
ของนั้นข้า
ไป
เจ็บปวดกระซิบกับข้า
โอเค ขอสอง turn ขอสอง turn ทีเรียนเก่งแปดแปดค่อยค่อยค่อยเหมาะสมกับ stat หน่อย
เจ้าไม่ใช่นายของข้า
ดุม Who dare summon me
ผู้ใดบังอาจเรียกข้า
สมบูรณ์แบบเลย
เตรียมเปิดกล่อ ง
Face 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 ใช่ไหม อืม face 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 สวยละ แรงเหลือเกิน อืม
ไม่มีใครขโมยความลับของเราไปได้
อย่าตายนะเรา
จงเจ็บปวด
จริงๆ น่าจะตีสามสามก่อนเพื่อ trade เพื่อเพื่อจั่วแบบ ยืนยันการจั่ว
สาธิตอาวุธ
สี่ damage อะถ้ามันหาได้ผมแพ้อะ
ขอข้าเถอะนะ
สี่ damage อย่าพูด สี่ damage
วางแอปเปิลนี้บนหัวเจ้านะ
จงช่วยเหลือเหล่านักรบราตรี
ไม่เจ็บ
เรียกข้าด้วยเหตุใด
อืม อืม อย่าได้โซไฟก็พอ
จงเจ็บปวด
แป๊บหนึ่งนะ นี่เราแบบ miss หนึ่ง damage of lethal เองนะเนี่ยหนึ่ง damage เองนะเนี่ย เพราะรีลอยนี่แปดเลยนะครับแปดโลนี่สิบหกสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเลยนะ
เอายังไง
ขาดหนึ่งเองนะ ขาดหนึ่งเองอะ แต่เราต้อง trade ตอนนี้เราต้อง trade เยอะอยู่
ข้าเห็นนะ
แล้วก็ตัดโอกาสการการจั่วการ์ดของเขาเข้าไป ดาบมานาไม่พอ
จงศรัทธาในแสงสว่าง
ขอร้องละ อย่ามี โซไฟ โซไฟ trade เพื่อ แต่ก็ไม่เป็นไร
สาธิตอาวุธ จงเจ็บปวด
โอ้ย
ใช่เลย
โอ้ทำ quest ทำ quest ต้องใส่ดาบทำ quest ลืมลืมไม่ได้จะ บี เอ็ม นะ ใส่ดาบทำ quest
จงมอดไหม
ลองดีกับข้า
อย่าลองนี้กับข้า ถือว่าถือว่าใช้ได้อยู่เกือบ